สวัสดีครับผม นี่อยู่กับช.ช่างเปี๊ยกนะครับ จะพามาดู รถเกี่ยวคูโบต้า70ลุยป่าครับวันนี้ ปลูกอ้อยครับ แต่น้ำท่วม อ้อยไม่ขึ้นเลยปลูกข้าวแทนครับ กำลังมานะครับ เป็นข้าวกค15เดินยากหน่อยนะครับน้ำ ไอ้โยมือ ประเดิมงานแรกเลยนะครับนี่ครับ เจ้าแรกงานแรกครับ ของทีมงานมังกรพันไร่ <coughs> จานน้อยเป็นผู้ดูแลครับ รถเกี่ยวมี4คันครับเอามาคันเดียวครับวันนี้ มาแล้วนะครับ พบกับ จารย์โต้งครับกับบางจงครับ แบบไหนแบบไหน <laughs> ใส่รอบเดียวครับ รอบเดียวแล้วก็ไปถ่ายข้าวนะครับ กลัวจมครับเพราะตรงนี้เป็น พื้นที่ปลูกอ้อยเก่า กับทีมงานมังกรพันไร่ครับ โอ้ เดินยากหน่อยครับ ข้าวสูงนะครับนี่ เจ้าของก็เสียทีครับ จะบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับไม่ได้หว่านปุ๋ยเลย มีแต่ปุ๋ยอ้อยครับ หน้ารถเหรอ นั่นนะครับ ทั้งหญ้าทั้งข้าวเลยครับ โอ้ ข้าวสวยนะครับ นี่ครับ มาติดตามกันต่อนะครับกับ DC 70 ทีมงานมังกรพันไร่ จารย์โต้งครับ ลุยป่าครับงานนี้ มือสองครับบางจงเดก้าครับเนี่ยครับ <laughs> ข้าวก็สูงครับ นี่ครับจัดชุดใบเกลียวดันใหม่ครับ <laughs> โอเคครับจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับกับช.ช่างเปี๊ยกนะครับ สำหรับ10คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ประเดิมงานแรก